Ford Everest รุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับ คันนี้ก็เป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะครับ เริ่มจากในส่วนของกระจังหน้ากล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบเบรกอัตโนมัติเป็น เอ ที All Terrain นั่นเอง คุณลูกค้าก็เน้นใช้งานในส่วนของตัวเมืองเป็นหลักนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปใส่ออฟโรดตกแต่งเขาเรียกกันว่าทรงหมีแพนด้านะ <laughs> สีขาวตัดสีดำ เวลาเราแต่งเนี่ยล้อมันจะใหญ่ มันจะดูล้นออกมานิดนึง ตรงเนี้ยก็รองรับในส่วนของตัวล้อได้เป็นอย่างดีไอเอเวอเรสต์ด้านหลังตรงนี้นะครับจะมีทั้งหมด สอง สีด้วยกัน เวลาเราถอยนะครับจะขึ้นเป็นสีขาวนะครับ ในส่วนรุ่นสปอร์ตนะครับเราก็มีเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับหรือว่า kick sensor พร้อมใช้งานเลย หน้าจอสัมผัสมาพร้อมกับ wireless charge เรียกได้ว่าครบถ้วนเรื่องออปชันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับผมบอยฟอร์ดวันนี้จะพามารีวิว Ford Everest รุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับกับราคาตัวรถ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่งหล่อๆเท่ๆ ครบๆ แบบคันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยยังแต่งไม่ทันเสร็จนะ ตรงนี้บอยขออนุญาตมาถ่ายรีวิวให้พี่ๆได้เห็นนะครับว่าที่ศูนย์เราเนี่ยก่อนส่งมอบเนี่ยเรามีการแต่งอะไรกันบ้าง แล้วก็อัปเดตอุปกรณ์การตกแต่งเนี่ยแบบ real ๆเลยนะอ่าก็จะประมาณนี้ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวบอยจะพามาดูในส่วนอุปกรณ์การตกแต่งกันก่อน ในส่วนอุปกรณ์การตกแต่งนะครับคันนี้ก็เป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะครับเริ่มจากในส่วนของกระจังหน้าเลย คันนี้ใส่เป็นกระจังหน้าวิกเตอร์สีดำเงานะครับพร้อมไฟ แอล อี ดี อีก สาม จุด ในส่วนของไฟเนี่ยเราสามารถเลือกได้จะเป็นสีส้มก็ได้ หรือว่าสีขาวเป็น แอล อี ดี แบบนี้ก็ได้นะครับมาส่วนตรงนี้ก็มีไฟ double light ให้ด้วย สอง จุดเป็นไฟเปิดปิดอัตโนมัตินะครับชุดแต่งทรงวิกเตอร์กับทรง FORD นะครับจะต่างกันตรงที่ว่าทรงวิกเตอร์เนี่ยมันจะมีไฟตรงนี้ให้ด้วยนะเรียกได้ว่าตอนเราแต่งรถเนี่ยก็ได้ในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มมาด้วยเป็นไฟ สอง จุด double light ทั้งหมดสี่ดวงแบบนี้ ในส่วนกันชนล่างนะครับตรงนี้ก็เป็นกันชนของทรงวิกเตอร์เช่นเดียวกัน สีดำเงาทรงเรียบๆหรูๆนะครับตรงนี้ก็เว้นในส่วนของร่องเซ็นเซอร์ให้ด้วยรุ่นสปอร์ตนะครับก็มีเซ็นเซอร์หน้าทั้งหมด สี่ จุดนะครับเซ็นเซอร์หลังอีก สี่ จุดคันนี้ก็บวกแพ็กเกจมาด้วยนะครับอีก ห้าหมื่นแปดพัน บาท สิ่งที่เราได้ขึ้นมานะครับก็จะเป็นในส่วนของกล้องรอบคันนะครับสามร้อยหกสิบ กล้องรอบคันสามร้อยหกสิบนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบเบรกอัตโนมัติระบบหยุด หยุดรถเองอัตโนมัติต่างๆนะครับคือรุ่นนี้เนี่ยมีให้หมดเลยเพิ่มมาเพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพัน บาท เราได้ออปชันเทียบเท่ากับรุ่นท็อปราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสน หรือว่าตัวขับสี่ หนึ่งล้านแปดเลยเรียกได้ว่าคุ้มสุดนะครับสำหรับตัวแพ็กเกจนี้ นี่นะครับในส่วนกล่องเรดาร์นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ในส่วนหน้ารถเลยมีกล้องรอบคันระบบต่างๆค่อนข้างครบสำหรับรุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจคันนี้นะครับ ในส่วนฝากระโปรงนะครับคันนี้ก็ติดเป็นอะคริลิกนะครับเขียนว่าเอเวอเรสต์เนาะ รุ่นสปอร์ตเดิมๆอ่ะติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับจะมีแต่รุ่นเทนนะครับที่ในส่วนตรงเนี้ยจะเป็นว่างๆเรียบๆตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งหนึ่งที่เพิ่มความสวยงามในส่วนของฝากระโปรงรถนะครับ ด้านข้างกันต่อนะครับตรงนี้ก็มีติดตั้งคิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่นะครับขนาดฟันเฟืองหกนิ้วเนาะตรงนี้ก็ทำให้ในส่วนของตัวรถเนี่ยดูโดดเด่นแล้วก็ตัดกับตัวรถสีขาวเพิ่มขึ้นหล่อๆเท่ๆดุๆคมๆแบบนี้นะครับส่วนตัวล้อคันนี้ก็เป็นล้อแม็กของ เอ เอ็ม ไอ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับคันนี้ก็อยู่ที่ออฟเซ็ตลบห้า นะเราสามารถเลือกได้จะลบห้าลบสิบแปด ยี่สิบสี่หรือว่าสี่สิบสี่ก็ได้แต่ถ้าทรงแต่งแนวนี้ครับบอยแนะนำว่า ลบศูนย์บวกสิบห้าแล้วก็ลบห้าเนี่ยกำลังสวยเลยจะได้ทรงประมาณนี้ดีไซน์ก็เป็นดีไซน์ก้าน วาย นะครับสีดำเงาสีดำ gloss black นะครับเราสามารถเลือกได้สีดำเงาสีเทาสีดำด้านชอบแบบไหนสไตล์ไหนก็สามารถเลือกได้นะครับตรงนี้ก็มีการอุปกรณ์ตกแต่งในส่วนของฝาครอบตัวปั๊มเบรกให้ด้วยสีแดงนะครับ นี่เลยเท่ๆดุๆนะครับสามารถเลือกสีได้สีแดงสีเขียวสีเทาชอบแบบไหนเลือกได้นะครับแต่ลูกค้าท่านนี้คือถูกโฉลกกับสีแดงนะครับคือรถฟอร์ดไม่มีสีแดงเราก็เลยติดเป็นปั๊มเบรกสีแดงแบบนี้ให้แทนนะครับเรียกได้ว่าเข้ากับโฉลกของคุณลูกค้าได้เป็นอย่างดีในส่วนของล้อแม็กนะครับคันนี้ก็เลือกเป็นล้อแม็กของซูแม็กไทนะครับขนาดมาตรฐาน สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับเป็น เอ ที All Terrain นั่นเองคุณลูกค้าก็เน้นใช้งานในส่วนของตัวเมืองเป็นหลักนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปใส่ออฟโรด อาร์ ที หรือว่า เอ็ม ที เนี่ยแต่งแนวนี้ก็สวยแล้วครับแล้วก็อีกอย่างเรื่องของเสียงเนี่ย เอ ที ก็ค่อนข้างเงียบแล้วก็ขับนุ่มด้วยนี่ครับผมก็ถ่ายให้เห็นลงแต่งลงรีวิวกันแบบจะๆชัดเจนนะครับคันนี้ก็รอติดตั้งในส่วนของคิ้วกันสาดนะเพราะว่าคันนี้เนี่ยมีการแต่ง wrap ครึ่งคัน wrap หลังคาราวหลังคายาวไปถึงด้านหลังเลยตรงนี้ก็เราขออนุญาตทำการ wrap ก่อนแล้วก็คิ้วกันสาดเนี่ยอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยเราค่อย add ไปทีหลังนะครับเป็น accessory ในส่วนของในส่วนของคิ้วกันสาดข้างบนนี้ก็จะได้ทรงสวยๆประมาณนี้นะครับสามารถเลือกสีได้สีดำเงาก็ได้สีดำด้านก็ได้ ถ้า wrap ครึ่งคันแบบนี้ก็ตกแต่งเขาเรียกกันว่าทรงหมีแพนด้านะ <laughs> สีขาวจากสีดำสวยๆให้แบบนี้เลยนี่ครับก็ติดในส่วนของเบ้ารองมือจับให้พร้อมใช้งานนะครับรุ่นสปอร์ตก็มีอะคริลิกโลโก้เขียนว่าสปอร์ตแบบนี้ให้ด้วย ส่วนฝาครอบสีดำก็มีให้เดิมๆมากับตัวรถอยู่แล้วนะครับในส่วนรุ่นนี้ นี่ครับตามที่แจ้งบวกแพ็กเกจมีดียังไงมีกล้องรอบคันให้ด้วยด้านหน้าหนึ่งจุดด้านหลังหนึ่งจุดด้านซ้ายด้านขวามีให้ครบเลยสำหรับคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายที่มือใหม่หัดขับรถนะครับมีกล้องรอบคันก็อุ่นใจนะขับง่ายขับสะดวกมากขึ้นตรงนี้ก็บวกเพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองกับแพ็กเกจตัวนี้นะครับนี่ครับก็คิ้วซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะครับลายฟันเฟือง บอยว่าแต่งแล้วดูสวยดูเท่มากขึ้นนะครับในส่วนของคิ้วซุ้มล้อเพราะว่าตัวล้อเนี่ยเวลาเราแต่งเนี่ยล้อมันจะใหญ่มันจะดูล้นออกมานิดนึงตรงเนี้ยก็รองรับในส่วนของตัวล้อได้เป็นอย่างดีทำให้มันเข้ากันนะครับเข้าทรงเข้ารูปมากขึ้น สวยๆดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับในส่วนของคิ้วซุ้มล้อตัวนี้ เรามาดูในส่วนท้ายรถกันต่อนะครับหลายท่านมีคำถามสงสัยนะครับว่า wrap ครึ่งคันเนี่ยตรงนี้ไม่ wrap ด้วยหรืออ่าตรงนี้ครับเป็นในส่วนของกันรอย piano black นะครับเราจะลอกอีกทีหนึ่งหลังจากที่เราแต่งรถเสร็จตรงนี้ก็เป็นสีขาวนะครับถ้าเราลอกมาแล้วเนี่ยจะเป็นสีดำเงาเข้ากับตัวรถในส่วนนี้พอดีเลยอ่าตรงนี้ขออนุญาตแจ้งไว้ก่อนนะครับส่วนสปอยเลอร์เราก็ wrap ครึ่งคันให้พร้อมนะครับสีดำ all black ให้แบบนี้เลย ในส่วนด้านหลังนะครับตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะครับเรียกว่าเป็นไฟท้ายเอเวอเรสต์มาพร้อมกับคาดแดงคาเยนนะครับสีแดงแบบนี้เลยเป็นเส้นสายยาวๆนะครับเต็มหลังรถเลยนะครับตรงนี้ก็มีไฟทับทิมด้านล่างให้ด้วยสองจุดเรียกได้ว่าใครชอบแนวแต่งสวยๆนะครับดีไซน์หวานๆแนวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผมในส่วนไฟเอเวอเรสต์ด้านหลังตรงนี้นะครับจะมีทั้งหมดสองสีด้วยกันเวลาเราถอยนะครับจะขึ้นเป็นสีขาวนะครับสีขาว แอล อี ดี เลยส่วนเวลาเราเบรกเนี่ยจะขึ้นเป็นสีแดงสีแดงสดเส้นสายตามนี้นะครับ ด้านล่างนะครับก็ติดเป็นชุดแต่งทรงวิกเตอร์นะครับคันนี้ลูกค้าเป็น เอฟ ซี ของทรงวิกเตอร์นะติดทั้งกันชนหน้ากระจังหน้าแล้วก็กันชนหลังรวมถึงคิ้วซุ้มล้อสี่ฝั่งด้วยชุดแต่งทรงวิกเตอร์เนี่ยข้อดีอีกหนึ่งเลยของเขาก็คือจะเป็นงานครอบนะครับไม่ใช่งานแกะแล้วก็ใส่ใหม่ ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดนะครับคือตรงเนี้ยก็ออกแบบมาให้ใช้งานได้ไม่ได้บดบังในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยของ Ford Everest นะครับนี่ครับสี่จุด จะเว้นให้พอดีเลยนะครับใช้งานได้จริงแล้วก็เรื่องความสวยงามเนี่ยก็ทำมาได้ค่อนข้างดีส่วนด้านล่างนะครับก็เป็น bumper หลังนะครับจะมีทั้งหมดสามก้อน ดีไซน์ตรงนี้ก็ออกแบบเป็นทรงวิกเตอร์นะครับสามารถเลือกสีได้เหมือนคันนี้ก็เป็นชุดแต่งสีขาวนะครับตัดสีดำแล้วก็ bumper ตรงนี้ก็เป็นสีเทานะครับตัดกันสามสีเรียกได้ว่าสวยแล้วก็ลงตัวมากๆส่วนตัวท่อก็เป็นท่อสี่เหลี่ยมนะครับทั้งหมดสี่จุดตรงนี้เป็นท่อแต่งนะครับอุปกรณ์ตกแต่งถ้าท่อจริงเนี่ยจะอยู่ในส่วนด้านล่างตรงนี้นะหรือว่าถ้าเกิดเราชอบอีกแนวนึงนะครับเลือกเป็นท่อแปดเหลี่ยมก็ได้สามารถเลือกได้หลายแบบนะครับในส่วนของตัวท่อเนี่ยก็ inbox มาสอบถามบอยโดยตรงได้นะครับในส่วนรุ่นสปอร์ตนะครับเราก็มีเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับหรือว่า kick sensor พร้อมใช้งานเลยเพียงแค่เราเอาเท้าแหย่แบบนี้ครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็ใช้งานได้จริงนะครับเวลาเราเดินห้างนะครับมีถือของสัมภาระอยู่เนี่ยเราก็ สามารถ kick sensor เปิดอย่างนี้ได้เลยใช้งานก็อเนกประสงค์นะครับส่วนการปิดเนี่ยเราสามารถกดผ่านกุญแจก็ได้หรือว่าจะกดผ่านตรงนี้ก็ได้ แตะหนึ่งครั้งนะครับตรงนี้ก็สามารถปิดได้เองเลย เรียกได้ว่าสะดวกสบายนะครับใช้งานได้จริงคุณผู้หญิงชอบแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้ มาดูในส่วนภายในกับรุ่นสปอร์ตกันต่อนะครับคันนี้ก็ติดตั้งเป็นเบาะหนังพร้อมเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าให้เรียบร้อยนะครับหน้าจอสัมผัสมาพร้อมกับ Wireless Charge เรียกได้ว่าครบถ้วนเรื่องออปชันนะครับมีกล้องรอบคันเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆมีหมดนะครับคุณลูกค้านี่เลยเดี๋ยวบริษัททิศการเลื่อนเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ในส่วนเบาะปรับไฟฟ้านะครับปรับได้ทั้งหมดแปดทิศทางนะครับเลื่อนไปหน้าเลื่อนถอยหลัง ยกขึ้นยกลงตรงนี้สี่ทิศทางนะครับในส่วนทิศทางที่ห้าและหกจะเป็นดุลหลังนะครับดุลในส่วนด้านหลังตรงนี้เจ็ดและแปดจะเป็นในส่วนตรงนี้นะครับ นี่เลยเอาไว้ดุลด้านหลังนี้นะครับเผื่อเรานั่งรถนานๆแล้วรู้สึกปวดเมื่อยตรงนี้ก็ช่วยในส่วนการเอนหลังให้สำหรับคุณผู้หญิงนะครับน่าจะถูกอกถูกใจในส่วนระบบออปชันตัวนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับกับ Ford Everest รุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะครับกับราคาตัวรถ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับหากสนใจนะครับติดต่อสอบถามบอยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สี่ สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ บอยฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรยินดีให้บริการนะครับยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์แต่งรถแล้วก็ออปชั่นรถต่างๆนะครับสำหรับวันนี้บอยต้องขอตัวก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ